ตับหมูกรอบพร้อมกันเลย นี่เลยร้านก๋วยจั๊บที่บางคล้านะครับ อำเภอบางคล้า ร้านนี้ร้านเด็ดดวงเลยครับเดี๋ยวพามาดูพามาชิมกัน นะครับไม่ถ้ามาถึงบางคล้าแล้วตลาดน้ำบางคล้า ต้องมาชิมร้านนี้ครับอร่อยมากมา ดูหมูกรอบเขาก่อนเน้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 นชิ้นใหญ่ๆเต็มคำ นะครับ ชิ้นใหญ่ๆเต็มคำเลยนะอย่างนี้เลยนะ ดูน้ำซุปก่อน ดูน้ำซุปก่อน นะครับนี่แค่ตอน ช่วงเวลา 11 โมงนะ นี่เลยนี่เลย น่ากินมากน่ากินมาก มาลุยเลย ตักน้ำเลยใส่เลย โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหน้ำซุปเข้มข้นอย่างนี้เลยไปลุยกัน กรอบอย่างเดียวก็มีขายนะ นี่ชิ้นใหญ่ๆเริ่มเริ่มอย่างนี้เลย2 ขีด 160นี่เลย กรอบๆยั่วๆ มา นี่เลยนี่เลยนี่เลยครับชิ้นใหญ่ๆเลยหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะครับมีไส้มีตับชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ที่กัดที่บางคล้านะ นี่นี่นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆเด้งๆ ดูไส้ก่อน ดูไส้ก่อน นี่นี่ มาพิกัดบอกพิกัดเลยนะครับอยู่ตรงสามแยกบางคล้าป้อมตำรวจนะติดป้อมตำรวจ อำเภอ ในตัวอำเภอบางคล้าเลยใกล้ๆตลาดนัดบางคล้านะ ตลาดน้ำติดตลาดน้ำบางคล้า อร่อยครับมา พิกัดอยู่ตรงนี้ตามมากินได้เลย นี่ ใหญ่ๆอย่างนี้อ่ะ ทางตรงไม่ต้องอ้อม <laughs> น้ำปลานิดหน่อย นิดเดียวนิดเดียว นี่ตับใหญ่ๆอย่างนี้ ตับหมูกรอบพร้อมกันเลยอ่ะ ตับหมูกรอบพร้อมกันเลย
มอเตอร์ไซค์ไม่มีแล้วมั่งยายก็ไปดูคนอ่ะ อ๋อไปส่งคนเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาก็ไปดูคนอ่ะ ก็นั่งรอ นั่งรอ ยังไม่ถึง นั่งรอเดี๋ยวเขาก็มา แอบสั่งเลย นึกว่าเลิกแล้ว
นะ
มาทางนี้ก็ขายผลไม้
ตามมากินกันนะครับ
ใช่
เดี๋ยวจะบอกพิกัดไว้ใน
กองอะไรกอง
ของคอมเมนต์นะโอเคนะบอกพิกัดในคอมเมนต์นะ ใช่พริกดองนี่แหละ หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆจุกๆเลยเนาะ ตับไส้รวมกันเลยอ่ะ นี่มา เลย